สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวสแตนยกล้อหลังของ Rebel 300 500 นะครับ คือเจ้าตัว Rebel 300 500 ตัวอาร์ม กับ ท่อนะครับ มันจะอยู่ใกล้กันมาก ประมาณนี้ ครับ ก็เลยหาตัวสแตนยกยาก นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ สุ่มซื้อเดาๆมานะครับ จาก Shopee Lazada จำไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อมาเป็นปีละ ก็ปรากฏว่าใช้ได้พอดี แต่ต้องดัดแปลงนิดนึงนะครับ คือตอนแรกมันจะ เหล็กมันจะยาวอย่างนี้ทั้งสองทาง ครับ ผม ทำการตัดหัวมันออก เพื่อให้มันพ้นท่อ ไอเสียรถนะครับ แล้วก็ลบเหลี่ยมนิดนึง เจาะรูใหม่นะครับ ใส่ แล้วตรงนี้ก็เอาสปริงออกเลย ครับ สปริงมาเก็บไว้นี่สองตัว ที่จริงตรงนี้มันต้องมีสปริงมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ เอาออกเลยเพราะว่าถ้าไม่เอาออกมันจะ เข้าอาร์มสองข้างไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะเข้าได้พอดี เดี๋ยวจะลองยกให้ดูก่อนนะครับ เวลา จุดยกนะครับ ก็พยายามให้ยางมันชิด ไอตัวโคนเสาตัวนี้ให้มากที่สุด ครับ มันจะได้หลบท่อตรงนี้ได้ แล้วก็อยู่หลังน็อตนิดนึงนะครับ หัวยางตรงนี้ อยู่หลังน็อตแต่ว่าอยู่ใต้เหล็กเหลี่ยมตัวนี้ ประมาณนี้ ชิดให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยยก มันจะไม่โดนท่อ เมื่อยกขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ส่องเห็นนะครับว่ามันมีช่องว่างระหว่างท่อกับหัวเสาเหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะแพนไปดูด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายจะเหลือช่องว่างระหว่างหัวยางนะครับ กับอาร์ม อยู่เล็กน้อย ดูบริเวณใต้ล้อนะครับ จะสูงจากพื้นดิน ประมาณ นิ้วก้อยลอดได้นะครับนิ้วก้อย ลอดไปมาได้ นิ้วอื่นนี่ติด ก็พ้นนิดเดียวนะครับพ้นพื้นนิดเดียว จะประมาณนี้ ก็พอยกได้นะครับ เวลาอยากจะ service อยากจะล้างรถ เดี๋ยวเราจะมาวัดสเปค ความสูงความกว้างของขาตัวนี้นะครับเพราะว่าผมซื้อมานานแล้วหาข้อมูลไม่เจอนะครับเราลองไปเทียบกันดูนะครับถ้าใครสนใจอยากซื้อ ความสูงนะครับความสูง ไอตัวยางรองนะครับ อยู่ที่31เซน ถ้าวัดที่ บริเวณปลายท่อเลยนะครับที่เป็นขานะ อยู่ที่33นะครับ33เซนพอดี ความกว้างระหว่างขาสองขานี้นะครับ อยู่ที่37นะครับ สำหรับหัวยางนะครับถ้าจะวัดจากหัวยางหลังจากประยุกต์แล้วนะครับเอาแหวนเอาสปริงออกไปข้างนอกแล้ว จากหัวยางที่ชนตรงนี้ไล่มานะครับมาถึงหัวยางฝั่งนี้นะครับ จะเป็น35เซนพอดี นั่นหมายความว่าตัวอาร์มของรีเบลนะครับมันประมาณ34เซนนะครับเพราะว่า ตอนยกขึ้นเมื่อกี้มันจะเหลือฝั่งขวาอยู่ประมาณ เกือบ1เซนนั่นแหละนะครับ แต่ยางตัวนี้มัน ขยายได้ประมาณ35เซนนะครับ ก็ต้องประยุกต์แบบนี้ ความกว้างของท่อนะครับ เผื่อจะไปเทียบดูในร้านค้าออนไลน์ มันจะมีท่อเล็กกับท่อใหญ่ตัวนี้จะเป็นไซส์เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ3เซน2มิลนะครับ หรือ32มิลลิเมตร เนาะ ประมาณนี้นะครับความเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อสำหรับ ท่านที่ใช้ท่อเดิมนะครับใช้ท่อเดิมไม่ได้เปลี่ยนท่อใหม่นะ แล้วก็ระดับท่อเท่าเดิมนะครับ ที่ใครกำลังหาสแตนยกล้อหลังอยู่นะครับก็สามารถ หาซื้อในร้านออนไลน์หรือร้านใกล้บ้านนะครับ ไซส์นี้สามารถดัดแปลงได้นะครับดัดแปลงเอา ฝั่งหนึ่งฝั่งที่อยู่กับท่อไอเสียนะครับ ตัดปลายตัวนี้ทิ้งแล้วเอาสปริงออกนะครับก็สามารถยกได้นะครับ ล้อพ้นพื้นนิดนึงนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ ใช้รีเบลอยู่นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ Summer Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ